เหนื่อยใจครับ ลงพระไปก็ขายไม่ได้ พระแท้ชั่วโมงนี้เงียบเหลือเกิน สงสัยอนาคตก็คงจะต้องไปเล่นพระเก๊นะครับนะเพราะ
เซียนพระยังได้รับผลกระทบฮะ <laughs> นะเซียนพระบอกเนี่ยลงขายพระไปเงียบเลย เงียบ ขายไม่ได้เลย นะโอ้โห ดูสิฮะน่าสงสารไหมกระทบไปทุกวงการเลยตอนนี้ นะครับวงการเซียนพระกระโดนนะตอนนี้อย่าว่าแต่เซียนพระเลยครับตอนนี้วัดก็ไม่มีใครเข้าแล้ว นะวัดตะโกเนี่ยหลวงพ่อรวยเนี่ยนะ ก็เงียบ นะวัดก็ไม่มีคนเข้าพระ ก็จะขายไม่ได้ นะเงียบไปทุกวงการซบเซาไปทุกวงการ นะครับ วงการพระนี้เป็นอะไรที่แบบหมุนเงินนะแอดมินก็เห็นเขาซื้อกันนะ50 ล้าน100 ล้านซื้อกันได้ยังไง เห็นในคลิปในยู ที่เขาเอามาลงกันนะโอ้ยเซียนอะไรพระโทนอะไรเนี่ยเซียนโทนใช่ไหม มานั่งซื้อกันโอ้ยเอา50 ล้านซะเอา60 ล้านซะเอาต่อกันเอ้ยไอ้น้อง60 ล้านไปได้เอา50 ล้านพอแล้ว มานั่งต่อกัน เอ้ยแล้วเขาเสียภาษีกันไหมคนพวกนี้ ไอ้มีก็อยากรู้อยู่เหมือนกัน นะครับซื้อขายพระ50 ล้าน60 ล้าน ลง YouTube ลงอะไรกันเนี่ย เขาเสียภาษีกันไหม หรือก็ไม่เสียก็ไม่รู้ นะโอ้โหเล่นผ้ากันนะครับบางองค์ก็เล่นกัน นะ หลวงปู่โตวัดฉิมพีอะไรมั่งหลวงปู่หลิวหลวงปู่เต่านะไอเรื่องพระเครื่องนี่แอดมินก็ไม่ค่อย รู้หรอกครับนะรู้ผิวๆเผินๆไป รู้แค่ว่ามีหลวงปู่ทิมหลวงปู่โตหลวงปู่แหวนนะ หลวงปู่ทิมก็เต่าเป็นรูปเต่านี่พระ รุ่นใหม่ๆนะ วงการพระนี่โมโห นะเวลาขายแพงก็แพงแพง นะครับแต่บางคนก็มีไปซื้อพระแบบ พระอะไรอะ พระเขี่ยนะองค์หนึ่ง20-60 บาทแล้วมาขายต่อ 300-400 ก็มี นะ ก็ นะครับแต่ก็ไม่รู้วงการพระนี่มัน นะมัน เงียบหรืออย่างไรยังไงก็ไม่รู้ แต่พี่คนนี้ก็บอกเองนะบอกโอ้ทำไมมันเงียบอย่างนี้สงสัยต้องไปเล่นพระเก๊แล้วว่างั้น พระเก๊นี่โหเห็นขายก็ดีกันจังเลยเห็นขายดีกันลืมนะ ตกลงพระเก๊ไม่เก๊ไม่รู้นะ นะครับ แต่เราก็ นะ แต่ก่อนก็เล่นพระสมเด็จอยู่ แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นพระเก๊พระไม่นิยมอะไรเงี้ย นะ ส่วนมากพระ อะไรอะ พระแก้ว สมเด็จวังหน้าอะไรเขาไม่นิยมเล่นกัน นะครับเซียนเขาไม่นิยมเพราะมันเยอะเกิน <laughs> มันเยอะแยะไปหมดนะก็ต้องเอาพิมพ์นิยมมาแหละนะครับ ต้องเป็นพระที่แบบเซียนเขานิยมกันถึงจะขายได้แต่อันนั้นก็นะ มันก็ ถามว่าแท้ไม่แท้เราก็ นะ มันก็อาจจะแท้ แต่ว่ามันอาจจะไม่มีราคา อะไรอย่างนี้คนก็เลยไม่ได้นิยมเล่นกัน นะ ก็เลย ไม่ค่อยได้เช่าพระตรงนี้นะครับ ใครอยู่วงการพระครับมาช่วยมาพิมพ์บอกหน่อยตกลงมันเงียบมันเหงาจริงไหม นะเห็นก็ บางคนก็ไม่เห็นจะอันนี้นะบางคนก็เห็นโอ้โหโพสต์กัน ซื้อไปแลกนาฬิกาโรเล็กนะ ไปแลกอะไรนะครับ โอ้ นะ แต่พี่คนนี้บอกมันเงียบนะโอ้เราก็ไม่รู้นะวงการพระเป็นยังไงนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ